ทนายตั้มเผยข้อมูลที่น่าเชื่อถือเกี่ยวกับคดีแตงโม ก่อนหน้านี้ทางด้านทนายตั้มพิธากับพิธีกรหนุ่มกรรชัย ได้จัดรายการตอนพิเศษหอนกระแส เป็นการไลฟ์ผ่านโซเชียลมีเดียของทั้งคู่ โดยมีการพูดถึงเรื่องราวการเสียชีวิตของนางเอกคนดังแตงโมนิดา และรวมไปถึงประเด็นที่หลายคนจับจ้อง ก็คือเรื่องที่คุณแม่ของแตงโม เผยถึงเรื่องเงินเยียวยา 30 ล้าน จนเป็นกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักและล่าสุดทนายตั้มมีการเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว เป็นข้อความที่สนทนากับบุคคลปริศนาที่อยู่ในแวดวงไฮโซ ซึ่งเผยว่าตนได้ข้อมูลสำคัญจากคนที่น่าเชื่อถือได้มาบอกกับตนว่า มีคนหนึ่งเวลาเที่ยวมักจะมีนิสัยชอบหยอดยาให้กับผู้หญิงหมดสติ ทั้งนี้ยังได้บอกว่าอาจเป็นข้อมูลที่ตนยังไม่รับรู้หรือว่ารับรู้แล้ว แต่ก็ไม่มีหลักฐานเพื่อนก็ไม่กล้าออกมาแฉ และเมื่อย้อนกลับไปวันที่ 5 มีนาคม ทนายตั้มก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่า มีคนเกี่ยวกับคดีแตงโมนิดาออกมาคุยด้วย วันจันทร์รู้เรื่องแน่นอน จึงทำให้เหล่าบรรดาชาวเน็ตที่เห็นโพสต์ดังกล่าว ต่างเฝ้ารอและติดตามกัน